เรามาปลาช่อน
นี่เป็นลูกปลาหมอคางดำอายุประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ เป็นตัวอย่างที่ทางกรมประมงเนี่ยนำมาแสดงให้ดูค่ะว่าถ้าอยู่ในตู้ปลาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการปล่อยปลากระพงขนาด 4 นิ้วลงไปเนี่ยเขาจะกินลูกปลาหมอคางดำนี่เป็นตู้ปลานะคะที่ถูกนำมาอยู่บริเวณหน้าจุดที่จะมีการปล่อยปลากระพง 30,000 ตัวในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครในวันนี้ค่ะ โดยจุดนี้ค่ะอยู่ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอเมืองนะคะติดกับตลาดสดมหาชัยค่ะ
ที่ท่านได้ชมดูเห็นอยู่นะฮะก็คือจะเป็นลูกปลาหมอคางดำนะครับ ซึ่งไปซ้อนมาจากในคลองธรรมชาตินะครับ ในคลองพิทยาลงกรณ์นะครับตอนนี้จะว่าการกำจัดปลาหมอนะครับปลาหมอตัวใหญ่เนี่ยฮะตัวที่เป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยนะตอนนี้เริ่มเบาบางลงแล้วนะครับ เพราะว่าเรากำจัดไปได้ประมาณเรื่อง600,000 กิโลกรัมแล้วนะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี้ยมันก็มีไข่นะครับ ไข่ของตัว ที่ทิ้งไว้ในธรรมชาติเนี่ยเขาเริ่มที่จะฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปเราต้องพยายามกำจัดตัวนี้อีกนะครับกำจัดโดยการใช้เราจะต้องปล่อยปลาหมอปลากระพงขาวนะครับปล่อยปลากระพงขาวไปกินลูกปลาหมอคางดำไซส์แบบนี้ นะครับไซส์ขนาดนี้นะครับในธรรมชาตินะครับ นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ที่ว่าดำเนินการไปแล้วระยะหนึ่งนะครับปลากระพงที่จะปล่อยวันนี้เนี่ยเราจะไปกินนะครับไซส์ขนาดของลูกปลาหมอคางดำขนาดเนี้ยนะครับ วันนี้ที่ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับว่า ทีนี้ปลากระพงถ้าขนาดใหญ่ขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องกินตัวลูกปลาลูกพันธุ์ปลาหมอคางดำที่ใหญ่ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
ซึ่งเราจะได้บอกว่าคือตอนนี้สถานการณ์มันเจอลูกปลาหมอแบบนี้ในธรรมชาติเยอะ
เริ่มจะมีขึ้นอีกแล้วนะมีเยอะเพราะว่าเขาปล่อยไข่ทิ้งไว้ใช่ไหมฮะของเดิมที่เราจับมันไปแล้วเนี่ยมันมีไข่ที่ทิ้งไว้ในธรรมชาติ มันก็เริ่มฟักเป็นตัวนะครับพอฟักเป็นตัวก็จะเป็นลูกไซส์ขนาดนี้ออกมาอีกนะครับ ซึ่งต่อไปเราต้องใช้ปลากระพงเนี่ยไปช่วยพวกเราในการกินลูกของมันอย่างนี้นะครับทีนี้มาตรการของกรมประมงนะมีอยู่หลายมาตรการนะครับ ที่จะช่วยกำจัดตัวนี้นะครับ
อันนี้เป็นแค่
อันนี้เป็นหนึ่งมาตรการนะฮะมาตรการแรกเราต้องจัดการจับมันก่อนนะครับ จับมันให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะปล่อยปลากระพงไปกินลูกของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยปลากระพงไปจัดการทั้งหมดที่มีอยู่ในธรรมชาติไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะอธิบายอย่างนั้นนะไม่ใช่นะครับ อันนี้สมุทรสาครของเราเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราได้จัดการตัว พ่อแม่พันธุ์ไปแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณสักร่วม600,000 กิโลกรัมแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มน้อยแล้วเราเบาบางลงแล้วนะครับพอเบาบางปั๊บเราจะพบว่ามันเริ่มมีตัวอ่อนที่ฟักเป็นตัวขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยปลากระพงไปกินลูกของมันแบบนี้นะครับ วันนี้การจัดกิจกรรมสืบชะตาทะเลนะครับ โดยสมาคมการประมงสมุทรสาครเป็นผู้จัดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะปล่อยพันธุ์ปลากระพงขาวนะฮะมากกว่า 30,000 ตัวนะครับ ปลากระพงขาวส่วนหนึ่งก็จะได้มาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งเขาได้ช่วยกันสนับสนุนมานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการซื้อนะฮะการซื้อมาอีกส่วนหนึ่งนะครับรวมประมาณ 30,000 ตัวนะครับ รวมทั้งสองแหล่งที่ได้มาก็ประมาณมากกว่า 30,000 ตัวนะครับ
ซื้อมาจากแหล่งไหนยังไงบ้างคะ
ส่วนที่ซื้อมาก็จะมาจาก เกษตรกรที่เขาทำการเพาะเลี้ยงที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเน้นย้ำว่านะครับ โครงการอันนี้ที่ทำไปเนี่ยเป็นหนึ่งในมาตรการนะครับที่จะช่วยกำจัดปลาหมอคางดำนะครับ